สวัสดีครับผมก็มาเจอผมก็บอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราเจออีกแล้วหน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผมเราจะมาพูด patch ประจำสัปดาห์ของวันพรุ่งนี้นะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก็สำหรับ patch ประจำสัปดาห์เนาะ ก็วันที่1กุมภานะครับวันที่1กุมภาพันธ์ 2567นะครับผมก็คลุมประจำเดือนคลุมใหม่นะครับ ลิขิตรักพันปีนะครับผมนะชื่อคลุมดูหรูหรามากเลยนะฮะนี่รูปคลุม ไม่ใช่นะฮะรูปคลุมกดไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นแบบทั่วไปแบบ G แบบ YG เหมือนเดิมนะก็เป็นคลุมประจำเดือน สำหรับ การสร้างตัวละครใหม่จะรับไอเทมสนับสนุนฟรีนะฮะไอเทมสนับสนุนในหน้าที่นี้คืออะไร เนี่ยไอเทมสนับสนุนหัวข้ออยู่ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเราพูดถึงไอเทมสนับสนุนก่อนนะสร้างตัวละครใหม่นะครับรับมนทิน1วัน นะครับแค่สร้างตัวละครใช่ไหม โอเค แล้วก็กล่องต้อนรับกับยุทธภพนะครับก็จะเป็น ยันดินวิเศษนะครับผมแล้วก็กระเป๋าเป้สำรอง30วันถ้าไม่มีกระเป๋าหลักก็ใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ แล้วก็กองปิดผนึกนะครับ สร้อยหยกแดงนะฮะ บวก2นะฮะ ก็ บวก2บวกอาวุธ2บวกเครื่องป้องกัน1ใช่ปะจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็สมเซียนนะครับแล้วก็ยา รักษาบาดเจ็บพิเศษนะครับ แล้วก็ ในระหว่างนั้นนะครับกิจกรรมเพิ่มเติมนะฮะ เดือนแห่งความรักนะฮะผมถ่ายรูปคู่กับต้น ซากุระนะฮะผม print screen นะฮะจะได้รับ buff 50% นะฮะก็จะเป็นค่าพิชิต 50% ค่าประสบการณ์ 50% นะโจมตี monster ป้องกัน monster นะครับบวก 50 นะฮะ แล้วก็จะมีการ drop item นะครับกิจกรรมก็จะมีการ drop item กำจัด monster level ไม่ห่างจากตัวละครเรา10 level drop item นะเป็นดอกกุหลาบ นะดอกกุหลาบ1ดอก2ดอกแล้วก็สายไหมหอมหวานนะฮะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่า drop อะไร นะครับผมไอเทมเนี่ยจะ เพิ่มโจมตี 20 หน่วยป้องกัน 20 หน่วยแล้วก็พลังชีวิต 200 หน่วยนะเป็นระยะเวลา 10 นาทีผมไม่แน่ใจว่ากดซ้อนทับได้หรือเปล่า นะฮะ อันนี้คือกิจกรรมเพิ่มเติม ต่อมา กิจกรรมนะครับสัตว์เทวะ มันเป็นกิจกรรมหรือว่าอะไรไม่รู้นะ สัตว์เทวะนะครับผม ดอกไม้ ดอกไม้งามด้วยเดี๋ยวนะ หน้าเว็บทำไมโหลดนานจังอะ สัตว์เทวะ ยังไม่มีอัปเดตนะ ต่อมาดอกไม้ นะครับกุหลาบพันปี กิจกรรมดอกไม้กุหลาบพันปีนะครับ Flower in my heart นะครับผม กุหลาบส่งให้กันใช่ไหมกิจกรรมส่งกุหลาบให้กันเดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่นะครับผมเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผม นะทำได้วันละครั้งตั้งแต่เวล1เลยนะครับชื่อ quest แบ่งปัน ฮาวาจอนด้วยกัน นะครับ ก็คือรับ quest มาที่แม่นางจินจากนั้นก็กำจัด monster นะครับไม่ห่างจากเรานะครับผมรับกุหลาบพันปีจำนวน30ชิ้นจากนั้นกลับมาส่งแม่นางจินเพื่อรับ buff นะครับผม แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะส่ง quest ที่ใคร นะฮะ จะเป็นส่งให้ เท่าลูกคิดหรือว่าเจเจียวนะครับ เราจะได้รับ buff ตอบแทนนะครับ กรณีที่เราส่งให้ลูกคิดนะฮะลูกคิดเราจะได้เป็นค่าประสบการณ์ 50% โจมตีป้องกันอีก 50 นะครับเป็นระยะเวลา 6 ชั่วโมงแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ 100% 6 ชั่วโมงกรณีที่ส่งให้นางเจียวนะฮะนางเจเจียวเนี่ยเราจะได้เป็น ค่าประสบการณ์ 50 เหมือนกันนะครับผมเพิ่มแล้วก็โจมตีป้องกัน monster 6 50 เหมือนกันนะครับจากนั้น สิ่งที่ต่างนะครับข้างบนเนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์ 100% แต่ถ้าข้างล่างเนี่ยจะได้ป้องกันและโจมตี monster ขนาดใหญ่เป็น 150 นะฮะก็รวมๆแล้วก็จะเป็น 200 เลยว่ะแล้วก็ได้ print screen อีก 50 250 อ่ะถึกขึ้นมากนะครับบอกไว้ก่อน อ่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะสเทวะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกครั้ง ถ่ายรูปคู่ต้นซากุระออนบันอันนี้บอกไปแล้วกิจกรรมเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ในหัวข้อเนี่ยมันไม่ยอมมันใส่มาในแล้วไง แล้วมาแยกทีหลังผมก็ พ้นไป ต่อมา Adventure Pack นะครับผมจะบอกตอนเที่ยงนะ ช่างมัน ก็สายเติมมาแหละท่องยุทธก็จะเป็นแบบ จะเลือกรับ buff วอลหรือว่าสุ่มคุมก็น่าจะเป็นคุมเกี่ยวกับความรักนะคุมคู่รักอะไรแบบนี้ น่าจะนะแล้วก็ไอเทม9 บาทก็มาตอนเที่ยงนะ Special นะฮะ Special Sale นะครับจำหน่ายไอเทมเสริมพลังและกล่องสุ่มสุดล้ำค่านะฮะ1 กุมภา ก็เปิดตอนเที่ยงเหมือนกันยังคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรลง ต่อมาที่สิ้นสุดกิจกรรมนะมี สุ่มคุมใช่ไหมส่งท้ายเดือนแล้วก็ผลิตภาพยาเสริมความดีนะครับ Dragon Year Shop นะฮะที่เท่าพยากรณ์นะพิชิตคำรามข้างนะครับ สะสม โชคดีปีใหม่นะครับ print screen buff มังกรนะครับผมสัตว์เทวะ ยกเลิก special shop สัตว์เทวะหมิงหมิงนะครับ แล้วกิจกรรมมังกร Dragon Year Party buff นะครับมังกร buff นะฮะ ตุ๊กตาซอนซ้ำนะครับผม ก็คลุมไง นะครับผมแล้วก็ สการะเทพเจ้ามังกรนะฮะลุ้นรับมังกรฟรีอันนี้ก็เอาออกแล้วนะที่ NPC ฟักสัตว์เทวะนะครับผม มุ่งสู่สวรรค์เพื่อรับมังกรอันนี้ที่ประมุขนะครับ เพิ่มกิ่งบอสรุ่นชุดคุมวานอนนะฮะคุมเฮงเจียอันนี้ก็จบแล้วนะครับผม special shop สัตว์เทวะมังกรนินอันนี้ก็จบแล้วนะครับ กิจกรรมป้ายเช่าไร้สภาพก็จบเช่นกันนะไอเทมที่ลบออกมีเนื้อไก่เส้นไหว้ลูกแก้วเทพเจ้ามังกรนะพลังแห่งปีใหม่สัตว์เทวะสวรรค์กิจกรรมนะสัตว์เทวะมังกรนินนะครับมังกรสวรรค์มังกรนินนะ สัตว์เทวะหมิงหมิงนะครับและถุงนำโชคตั้งแต่0จนถึง10นะครับผมโอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวเรายังคาใจไอ สัตว์เทวะดิ กลับมาแล้วนะครับผมก็สำหรับสัตว์เทวะ ดอกไม้งาม ผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะฮะเพิ่มค่าประสบการณ์ตามลำดับขั้นไปเลยนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสายฟรีกับสายไม่ฟรีและสายเติม สายฟรีไม่ฟรีและเติม3อย่างนะฮะฟังดูยูดูจะงง นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าเอาง่ายๆเลย นะครับสำหรับสายฟรี สายขยันนะครับเริ่มแรกมานะครับผมมาที่ซูยุนนะครับรับ quest ที่ว่า ดอกไม้งาม ผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะครับผมอันนี้ทำได้1ครั้งต่อวันจำกัด1ครั้งต่อวันนะครับตัวละครเลเวล1ขึ้นไป นะครับให้รับภารกิจที่ชื่อว่าดอกไม้งามผลิบานบลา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 ในฤดูใบไม้ผลินี่แหละที่ซูยุนนะครับจากนั้นไปกำจัด monster นะครับ ลบไม่เกิน10เลเวลบวกไม่เกิน10บวกเกิน10ได้นะครับผม จากนั้น เมื่อกำจัด monster แล้วโอกาส drop ปุ๋ยพืชนะครับผมจำนวน20ชิ้นจากนั้นมาส่งที่โซยนนะครับเพื่อรับตราดอกไม้วสันต์1ชิ้นเพื่อแลกสัตว์เทวะใน quest ถัดไป อันนี้เข้าใจถูกนะแลกสัตว์เทวะในครั้งถัดไป แต่ จาน ผมรีบผมไม่มีเวลาไปนั่งเก็บอยู่มันเสียเวลาผมต้องวิ่งทียกตี้กว่าจะไปถึงที่ทำ quest มันนาน ไม่เป็นไร มันมีอันที่สองภารกิจสามารถทำได้9ครั้งต่อวัน จำกัด1ครั้งต่อวัน และตัวละคร มีเลเวล1ขึ้นไป เอาให้เข้าใจชัดๆ1ครั้ง9ครั้งต่อวัน คือตราดอกไม้วสันต์ จำกัด1ครั้งต่อวันก็คือรับสัตว์เทวะตัวแรกได้แค่1ครั้งครั้งเดียวเท่านั้น รับซ้ำไม่ได้ ตัวละครมีเลเวล1ขึ้นไปอ่ะ ทีนี้แบบเร่ง speed ฮะ การเติบโตของดอกไม้ผลิใบอย่าง ดอกไม้แหละในฤดูใบไม้ผลิ แบบรวดเร็ว อ่ะแบบรวดเร็วจ่าย 1M เอ้ยไม่ใช่จ่าย100ล้าน ได้ตราวสันต์ทันทีแลกสัตว์เทวะได้เลย ปาโตไม่ธรรมดา นะครับ แต่ ผมป๋าอาจารย์ ผมมีทั้งหมด 900M ผมเปทีเดียวเลยไปขั้น3ก็ทำได้ เพราะว่าภารกิจนี้ แค่จ่ายก็จบ นะครับ จ่ายไปอีก9ครั้ง จ่ายครั้งแรก นะครับจ่ายครั้งแรก เราต้องทำให้ครบอัพขั้นง่ายๆ ขั้นแรกเราทำแบบฟรี จะได้1อัน ได้สัตว์เทวะมาเพียวๆนะครับเราต้องทำแบบฟรีก่อนนะเอาสัตว์เทวะแบบฟรีก่อนเพราะว่าเราทำได้9ครั้งเราให้จบในวันเดียว พอรอบหลังเรารับแบบเร่งด่วนครับ รับแบบเร่งด่วนจ่ายไปก่อน 400M 400M นั้น4ครั้ง4ครั้งนั่นหมายถึงว่าหลังเราเอาตาดอกไม้เนี่ย ตาดอกไม้1ชิ้นน่ะตาดอกไม้วสันต์เนี่ยแลกสัตว์เทวะแล้ว แล้วเราเนี่ยจะทำสัตว์เทวะขั้น2นะค่อยๆเติบโตนะฮะมันต้องใช้ ตาดอกไม้วสันต์4ชิ้นเนี่ยที่จานบอกเราทำฟรีแล้วใช่ไหมหนึ่งครั้ง ตาสัญลักษณ์เนี่ยมันทำได้วันหนึ่ง9ครั้ง ครั้งที่2เราทำไป4ครั้ง ทำไป4ครั้งอัพขั้นเป็นขั้น2ฮะ เหลืออีก5ครับเหลืออีก5มันก็มีเฟสอีกขั้นหนึ่งบานสะพรั่งครับขั้น3มันใช้5ชิ้น ดอกไม้วสันต์อะ5ชิ้น มันทำได้9ครั้งเราก็ทำไปอีกครับจ่ายอีก 500M เมื่อกี้จ่าย400จ่ายอีก 500M ป๋า จ่ายแล้วจบจบแล้วเจ็บถ้ายกตี้เจ็บจริง นะ <laughs> ครับผม เสร็จก็อัพขั้นนะครับผมจ่ายไปอีก500นะครับผมอัพขั้นเป็นขั้น3ก็เนี่ยได้มาสัตว์เทวะขั้น3ครับ แต่ มันก็มีอีก นะครับ สายฟรีจบแค่นั้นหรือทำทุกวันก็ได้ นะฮะหรือสายจ่ายเลยจบเลยวันเดียวจบนะครับ 900M แต่ถ้า8ตัว เยอะอยู่ นะครับต่อมา สัตว์เทวะซื้อได้ในช็อปนะครับ วสันต์แบบนี้แลกเปลี่ยนได้นะวงเล็บแลกเปลี่ยนได้ฮะเปลี่ยนมือได้ นะครับผม189 บาทจากพ่อค้าแม่ค้าไม่รู้เท่าไหร่นะครับ คุณสมบัติตั้งแต่วันที่1กุมภาถึง29กุมภาหลังจากนั้นหมดคือลบจบนะฮะ ก็ แน่นอนครับ คุณสมบัติของมันต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว บวกทั้งค่าประสบการณ์ ค่าพิชิต ค่าประสบการณ์ ค่าประสบการณ์ ค่าประสบ ป้องกัน monster ขนาดใหญ่ ค่าประสบการณ์ ป้องกัน monster ขนาดใหญ่ ค่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ มันต่างกันอยู่แล้ว วันที่ 9 เดี๋ยวลบออกปิดเซิร์ฟอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คงต้องจบแค่นี้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มาหลังสุดเลย เพราะว่าเรา เข้าเกมไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เข้าเกม เว็บมัน error อยู่นะฮะเมื่อกี้ ก็ปรากฏว่าจบแค่นี้นะ จบในวันเดียวก็ได้ หรือว่า เราทำไปอีก 10 วันถึงจะได้ขั้นสุดท้าย นะครับทำ10 วัน เพราะวันแรกเราได้แค่ เวล1ไปอีก 4 วันเราได้ระดับ ขั้น 2 ไปอีก 5 วันเราได้ขั้นสุดท้ายขั้น 3 นะฮะ หรือจ่ายแล้วจบก็แล้วแต่ใครถนัดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ครับหวังว่าจะไม่งง นะครับพูดไปชัดเจนแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ